เอาเรื่อง มรรคมีองค์แปด ผ่านมาแล้ว สามข้อ ทั้งหมดมีแปดข้อ ข้อที่หนึ่งก็สัมมาทิฏฐิ ข้อที่สองก็ สัมมาสังกัปโป ดำริชอบ อันที่หนึ่งเห็นชอบข้อที่หนึ่งมีความเห็นชอบข้อที่สองมีความดำริ ดำริคือ คิดที่จะกระทำ อันที่สามก็สัมมาวาจา วาจาชอบอันที่สี่ก็ สัมมากัมมันตา กัมมันตะกัมมันตา การงานชอบข้อที่ห้าอาชีพชอบ มันนี้ว่าสองเรื่อง การงานชอบกับอาชีพชอบ นะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของพวกเรานี่แหละคำว่ามรรคมีองค์แปด ต้องเข้าใจตรงนี้นำซะก่อนเบื้องต้นสำหรับผู้มาผู้มาที่หลังเนี่ย ผู้ก่อนก็ได้ยินเนี่ยเป็นข้อปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เลยทีเดียวเลยแต่ก็มีบางข้อ เกี่ยวกับความเป็นอยู่ของพวกเราเนี่ยนะชีวิตประจำวันเช่นมีความเห็นตรงสิก็แม่น มีการดำริที่จะทำในสิ่งที่ดีๆบ่ทำในสิ่งที่ชั่ว ก็เป็น ชีวิตประจำวันของพวกเราวาจา กับเช่นเดียวกัน แต่มันก็ไปโยงเข้าไปถึงข้อปฏิบัติที่ลึกซึ้งลงไป เป็นฐานรองรับในการที่จะทำความเพียรทางใจซึ่งเป็นข้อท้ายๆไป ข้อสามข้อเบื้องปลายสัมมาวายาโม สัมมา สติสัมมา สมาธิ เนี่ยสุดท้ายสามข้อห้าข้อ เบื้องต้นเป็นฐานทางว่างตัวอยู่ในกรอบห้าข้อเบื้องต้นเนี่ยพร้อมที่จะบำเพ็ญเพียรทางใจ เข้าสู่มรรคผลได้เลยนะเป็นเข้าสู่นิพพานบอกไง เป็น มัชฌิมปฏิปทาก็ดำเนินสายกลางบทตกไปในสองส่วนดังที่กล่าวให้ฟังแต่ก่อนนะส่วนที่หนึ่งก็ ปฏิบัติเพื่อกาม กามในที่นี้ก็รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ อ่า อันที่สองก็ปฏิบัติบ่บัง เบียดเบียน ร่างกายให้ไปเหนื่อย ให้เหนื่อยเปล่า มันมีในครั้งพุทธกาลคนปฏิบัติแนวนี้หลาย ปฏิบัติทรมานตนเอง เพื่อความพ้นทุกข์นะพระพุทธเจ้าของเราก็ไปทดลอง ทดลองเฮ็ดมาคือกัน บ่มีไผเฮ็ดยิ่งกว่าเราเพิ่นว่า อย่างมากก็ได้แค่เรานี่แหละ การทรมานร่างกายบ่เป็นหนทางเพื่อความพ้นทุกข์ ฉะนั้นสายสายกลางคือบทตกไปในสองส่วน ส่วนที่ย่านเกินไป ไปคลุกคลีกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ทั้งห้าหกอย่างนี้ เป็นกาม เป็นที่มาของกามคือว่าง่ายว่าเป็นที่มาของสิ่งที่เย้ายวน ให้ติดอยู่ให้คล้องอยู่เนี่ย กามะแปลว่าติดอยู่คล้องอยู่ กับสิ่งเหล่านี้คล้องอยู่ในรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ถ้าเราปฏิบัติย่อหย่อนก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าปฏิบัติเข่งขึ้นมาหน่อยเป็นมัชฌิมปฏิปทาเนี่ยก็จะบ่มุ่งไปในทางกาม ก็จะบ่มุ่งไปในทางที่ ทรมานกายให้เมื่อยเปล่านะก็จะอยู่ในกรอบของสายกลางแปดข้อดังที่บอกให้ฟังเนี่ยนะฉะนั้นทางสายกลางจึงเป็นทางเอก สำหรับ ทำบุคคลเนี่ยเขาถึงที่สุดของ ตามหลักคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะเมื่อนี้ก็ว่าเรื่องสัมมากัมมันตะการงานชอบกับ อาชีพชอบก็เรียกว่าสัมมาอาชีโวสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวการงานชอบคือการงานจังใด งานที่เฮาเฮ็ดลงไปบ่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่นนั่นแหละ บ่ลักของเขาสิ บ่ฆ่าสัตว์บ่ลักของเขาบ่พูดผิดในกามสามข้อเป็นหลักของกัมมันโตหมายถึงว่าเป็นงาน จรว่าง่ายนะเป็นงานที่ ไป เป็นอาชีพนะอาชีพเป็นส่วนหนึ่ง อาชีพคืออาชีโวเป็นงานที่เป็นอาชีพ เฮ็ดเป็นประจำต่อเนื่องการงาน กัมมันโตนี่คืองานจร งานจรอย่างบุคคล ที่เขาเป็นครูสิ ครูเป็นอาชีพนี่ เฮ็ดนา การทำนาเป็นอาชีพนี่การขายอุปกรณ์อย่างต่างๆที่เราพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาขายขายของอ่ะ มันนี่ก็เป็นอาชีพนะ ที่เราเฮ็ดเป็นประจำตั้งร้านค้าขายไปจน ชั่วลูกชั่วหลานเนี่ยอันนี้ก็เป็นอาชีพนอกจากเฮ็ดอาชีพเหล่านั้นแล้วเราก็ยังมีงานที่เฮ็ดเพิ่มเติมต่างหากบางคนก็ไปตึกแห เฮ็ดนาเป็นอาชีพก็ตึกแหนำ แง่มดแดงนำ ขุดขี้โป่มนำอันนี้ก็เป็นงาน งานจร แบกปืนขึ้นภู ไปเก็บเห็ดเนี่ย งานจรนะนะสัมมากัมมันตะเป็นงานที่ ถ้าไปเก็บเห็ดก็บ่ผิดหยังนะบ่ผิดเป็นงานที่ชอบอยู่ คำว่าชอบในที่นี้งานที่เฮ็ดลงไปแล้วเจ้าของบ่เดือดร้อน บุคคลอื่นสัตว์อื่นบ่เดือดร้อนถ้าไปฆ่าสัตว์เนี่ย บุคคลอื่นโตเฮาก็เดือดร้อนสัตว์อื่นก็เดือดร้อนไปฆ่าสัตว์นั่นเองอันนี้ก็เรียกว่า เป็นมิจฉา กัมมัน ตากัมมันโตกัมมันตะก็ได้เป็นมิจฉากัมมันตะไปเก็บเห็ดเนี่ยก็เป็นงานที่บอก ทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อนตัวเองก็บ่เดือดร้อนนำก็เป็นงานกลางๆเป็นทางสายกลาง อยู่นะถ้าไปทำผู้อื่นเดือดร้อนครับเสียหายนะ หนึ่งฆ่าสัตว์สองลักทรัพย์สามพฤติผิดในกามทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อนเจ้าของก็เดือดร้อนนำมาใน ผลของการกระทำเหล่านั้นที่เป็นกรรมเนี่ยกรรมชั่วเนี่ยฆ่าสัตว์เป็นกรรมชั่ว ลักทรัพย์เป็นกรรมชั่ว นอกจากทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อนแล้ว กรรมชั่วเหล่านั้นก็ทำให้เราได้รับผล ในทางที่ บ่ดี นะ ทำให้เราเดือดร้อนนะ ตกนรกบ้าง ถูกจองจำบ้าง ถูกบุคคลอื่นสัตว์อื่นเบียดเบียน โดยประการต่างๆนะเป็นผล ของการฆ่าสัตว์ต่างๆนะ เป็นอย่างนั้น มันตอบแทนมาในทางที่ เป็นผลลบต่อต่อผู้กระทำเรียกว่าตนก็เดือดร้อน บุคคลอื่นสัตว์อื่นที่เกี่ยวเกี่ยวกับการกระทำของเราเขาก็เดือดร้อนเช่นฆ่าสัตว์อย่างสิ เช่นลักทรัพย์อย่างสิผู้ถูกลักก็เดือดร้อนผู้ถูกฆ่าก็เดือดร้อนนะ ผลพิษในกาม เดือดร้อนจังไรนี่บุคคลอื่นเดือดร้อนได้สามีภรรยาสามีภรรยาเป็นหุ้นส่วนในกันและกันจะต้องเคารพสิทธิในความเป็นสามีเคารพในสิทธิของภรรยาของตนด้วยจะมานอกใจบอกง่ายลองเบิ่งก็ได้ วัดเราก็มีตัวอย่างอยู่นี่เดือดร้อนบ่ละ ผู้อื่นเดือดร้อนเจ้าของก็เดือดร้อนนะ เพื่อผิดในกาม ก็เป็นอย่างสิตัว เด็กวัดเราก็มีอยู่นี่จะเดือดร้อนอย่างสิ นี่ก็เป็นงานก็เรียกว่ากรรมมันโตเบิ่งทั้งสองส่วนเนี่ยมันคือกันแต่มันก็บ่คือกันนะอาชีพนั่นหนึ่งนะนั่นก็คืองานบทเป็นมิจฉากัมมันโตเป็นงานที่บ่ชอบดังนั้นเราก็ต้องหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงในสิ่งเหล่านั้นถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ก็ก็ทำให้เราบ่เดือดร้อนในสิ่งเหล่านี้ บุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องกับการกระทำเราเขาก็บ่เดือดร้อนงาน เหตุงานงานจรบ่ได้เป็นงานประจำบ่ได้เฮ็ดทุกมื้อนะ บ่คืออาชีพอาชีพนี้ทุกวันเป็นครูเป็นผู้ซ้อมรถนะก็เป็น อาชีพหนึ่งเป็นครูอาชีพหนึ่งพ่อให้พ่อหน้าอาชีพหนึ่ง หลายๆอาชีพนะอันนั้นก็เป็นอาชีพนะอย่างนั้นก็สรุปตรงนี้ก็คือกัมมันโต คือการงานชอบก็มีทางกายเพิ่นเอาทางกายแค่นั้นเอง ทางวาจาบ่นับเขาเพราะว่าวาจามันมีข้อทางหน้าที่เว้าไปสุดก่อนสัมมาวาจามันมีข้อนั่นแล้วตัวนี้เอาแต่ทางกายอย่างเดียวบ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่พูดผิดในกามบ่กินเหล้าบวกเข้าไปนำมานะแต่ว่าหลักการแท้ๆเว้าถึงสามข้อ มันเกี่ยวโยงกับบุคคลอื่นนะนะสัตว์อื่นนำมานะแต่เรานี่ทำให้เจ้าของเดือดร้อนอย่างเดียวทำให้เสียสติ ขาดสติขาดสัมปชัญญะอันนี้คือการงานการงานกับอาชีพคนละอันดังที่กล่าว ให้ฟังนั่นแหละที่นี่เป็นข้อที่หา เว้าต่อ เมื่อนี้เว้าสองเรื่องก็คือสัมมาอาชีโวอาชีพชอบอาชีพมีหลายอาชีพเลยอย่างที่เว้าให้ฟังนั่นแหละผู้หนึ่งหนึ่งก็มีอาชีพหนึ่งนั่นแหละหรือมีสองก็ได้สามก็ได้แล้วแต่ความสามารถของตนเอง ที่มันเฮ็ด มีผลรายได้เกิดขึ้นมา จากงานนั้นโดย สุจริตนะ ก็เป็นสัมมากัมมันโต ที่บ่เป็นสัมมากัมมันโตก็มีอยู่หลักสำคัญสำคัญนะพวกเราต้องจำไว้ได้อยู่ห้าข้อข้อที่หนึ่งขายอาวุธอาวุธก็เหมือนปืนอย่างเดียวได้ฉมวกที่เขาขายกันอยู่น้ำลายขายเด็กวัดโน่นนี่ก็มีคนวัดโน่นนี่ก็ขายนี่ก็ต้องรู้จักว่าเจ้าของขายของบ่ถูกต้องเป็นอาชีพที่บ่ถูกต้อง เพื่อมีโอกาสเราก็จะได้งดเว้นต้องรู้จักไว้ว่ามันบ่ถูกนะมันเป็น มิจฉาอาชีพเป็นมิจฉาอาชีโวถ้างดได้มันก็จะทำให้ฐานการปฏิบัติของเราเนี่ยฐานดีขึ้นพร้อมที่จะปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ได้เลย ในโอกาสต่อไปนี่คือฐานที่ตั้งของงานเพื่อความพ้นทุกข์ฐานตัวนี้ต้องเฮ็ดให้ดีไว้อาชีพปืนพานาใหม่ต่างๆนานาปืนก็ได้ได้ อาวุธก็ได้ พวกฉมวกพวกดักสัตว์ต่างๆนานา อันนี้ข้อแรกคือปืน รวมถึงฉมวกหนังสติกอย่างต่างๆนานาที่สามารถทำให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นเดือดร้อนได้ เกี่ยวกับชีวิตเนี่ยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นแหละนี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็เครื่องดักสัตว์ก็มีมากมายเห็นบ่ที่เอาขายกันอยู่นะอันที่สามก็ขายสุราอันที่สี่ก็เลี้ยงสัตว์เพื่อให้เขาฆ่าอันนี้ก็แม่นเลยอันที่ห้ายาพิษก็บ่แม่นยาฆ่าคนอย่างเดียวเลย ยาพิษทั้งเบิดนั่นแหละ กินแล้วทำให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นตายไผขายแน่ก็ให้รู้จักว่าเจ้าของบ่ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ คิดไว้จำไว้ไว้บางทีเราสามารถงดได้ก็งดได้แน่หนึ่งขายปืนอาวุธสองเครื่องดักสัตว์สามยาพิษสี่สุราห้าเลี้ยงสัตว์ เพื่อให้ ขายให้เขาฆ่า เช่นเลี้ยงหมูสิ เช่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มันก็สิเพื่อให้เขาฆ่าเบิ่นตัวซุมื้อนี้ แต่ก่อนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพื่อที่ได้เป็นแรง เป็นกำลังในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละ ประกอบอาชีพนั่นแหละไถ นา มีเกียนแต่ก่อนถ้าเป็นงัวก็มีเกียนเกียนขาก็ธรรมดาป้าปายบ่ได้เลี้ยงเพื่อสิขายให้เขาขาตรงๆนะเช่นเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงปลาต่างๆนานาร่วมตัวที่ไปฆ่าเองเลยเนี่ยฆ่าสัตว์เป็นอาชีพอาชีพนั้นเนี่ยฆ่างัวฆ่าควายเขาจ้าง ให้ฆ่าเป็นประจำเนี่ยก็มีอยู่ผู้เฮ็ดได้ก็จังเฮ็ดได้ผู้เฮ็ดบ่ได้ก็เฮ็ดบ่ได้ ฆ่าฆ่างัวฆ่าควายฆ่าหมู ต่างๆนานาอันนี้ก็เป็น เพิ่นจัดเป็นอาชีพในได้แต่เฮ็ดเป็นประจำมา เป็นมิจฉาอาชีพนะ ทำให้บุคคลอื่นและก็ตนเองเดือดร้อน ในภายหลังฐานของข้อปฏิบัติที่จะเป็นฐานในการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ก็บ่มีมันคือการพ้นทุกข์แท้ๆนี่บ่ได้อยู่นำสิ่งเหล่านี้นำ นะมันเป็นโดยอ้อมสัมมาทิฏฐิ อันนี้ตรงเลย ก็ปฏิบัติตรงเลยนี่เพื่อความพ้นทุกข์ได้เลยสัมมาทิฏฐินี่ได้สัมมาสังกัปโปนี่ก็รวมถึงมนต์นี้นำ มนต์ถึงกามาวาจาดำริที่จะเว้าในสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นสัมมาวาจาดังที่เว้าให้ฟังสุดก่อนนะดำริในรวมถึงดำริที่จะสร้างทำความเพียรดำริที่จะสร้างสติดำริที่จะสร้างสมาธิ อันนั้นก็เป็นทาน มนต์นี้มันเป็นทานให้โตสามข้อนี่สามข้อหลังเนี่ยเป็นข้อปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เลยได้ แต่ว่าถ้าขาดม้วน ห้าข้อเบื้องต้นนี่บ่ได้คือกันทานบ่ดีก็บ่สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ ต้องประกอบกันทั้งแปดข้อเนี่ยจังใดนะฉะนั้นกรรมอาชีพนี่สำคัญเลย พวกเฮาก็เฮ็ดกันอยู่นี่แหละนะก็บ่ได้ว่ากันแหละแต่ว่าเฮาต้องรู้จักกันนะว่าเจ้าของนี่เฮ็ดผิดข้อนี่ขายยาพิษก็สิมีขายสุราสุราก็แม่นเด้เลี้ยงสัตว์ให้เขาฆ่า ถ้าเฮารู้จักว่าเฮาเฮ็ดบ่ถูก ก็ดีก็บ่รู้จักเลย จะมาบอกให้ฟังนะ ฉะนั้นการ หาอาชีพนี่จึงสำคัญนะนะ ผู้ใดหาผิดผิดเลยแหละบางคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา คนเคยกันเนี่ย ก็จะแนะนำว่าให้หาอาชีพใหม่ อาชีพบ่ดี ทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อน ทำให้ตนเองเดือดร้อนภายหลัง บางคนก็ ก็เลิกได้บางคนก็เลิกว่าได้ อย่างเฒ่าแก่ซิมเนี่ยเราก็ตายแล้วแหละเฒ่าแก่ซิมนี่ก็เป็นลูกศิษย์มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ย ขางกล้วยขางัวขาหมูขาวัตถุอย่างนะ เลี้ยงชีพมาโดยตลอด จนวาระสุดท้ายของชีวิตนี่ ก็ยังขาคือเก่า ลูกเมีย หลายคน หมายถึงว่าเลิกจากผู้หนึ่งก็เอาผู้หนึ่งไงนะ ก็มาขา ไปซื้องัวซื้อควายมาขาคือเก่าบอกก็บ่ได้ก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะมันเป็นอาชีพมาแต่พ่อแม่เพิ่น เจ๊กหกเจ๊กหกเป็นพ่อเรา เขาฮู้กันเบิดเนี่ย อำนาจเจริญแต่ก่อนขายค้าขายงัวควายขางัวควายขายนะเขาฮู้กันไว้นะอันนี้ก็แก่บ่ตก ก็ปล่อยไป ความเป็นลูกศิษย์อาจารย์ก็เหมือนเดิมนะ ก็บ่ได้ลดละดอกเราก็มีความหวังดีปรารถนาดี นำเฮาอยู่โดยตลอดคือกัน ภายหลังมาเราหนีไปอยู่ เราออกจากอำนาจไปอยู่ นำโสมบางที มันมีปีเท่าไหร่นะปีสี่สิบนี่ เราก็มาอยู่จำพรรษานำเฮานำเฮานี่แหละมาอยู่รักษาศีลแปดตลอดพรรษา ก็อยู่เรื่อยออกไปออกพรรษาแล้วก็ยังอยู่ต่อไปอีกจังได้กลับเมื่อ นำโสมเฮาก็ไปเยี่ยมไปยามเราอยู่โดยตลอดนี่นะ อ่าสุดท้ายนี่ก็เราตายนี่ เขาบ่ได้แจ้งข่าวมาเลยเด้ พี่น้องเขาเนาะเพราะว่า ลูกเต้าเขานั่นบ่ถือกับแม่ใหม่นี่ เมียใหม่เรานี่เมื่อบ่ถือกันบ้านในพวกเมียใหม่เรานี่ ถือกับเฮามานี่ เที่ยวไปเที่ยวมามาวัดเฮานี่ปีละสองเทื่อสามเทื่อเขามา เขามาจากน้ำโสมมานอนวัดเฮาคืนหนึ่ง มาทำบุญสุนทานเสร็จแล้วก็ทำบุญแล้วก็ขาคือเก่านั่นแหละฆ่าสัตว์อะไรก็ยักสิว่าจังได ถ้าเรามาเราก็มาเอาของไว้ บางทีเราก็มาลวงไป ลวงไปจัง อำเภอ อำเภอบุตรลิกไปซื้อไก่ มาทีละสี่โตห้าโตพวกนี้ เราก็มาให้พวกขายราคาให้ บ่ได้มาขายในวัดหรอกอันนี้ก็มีลูกศิษย์ที่มันค้าขายจังซี่ จนตายค่านี่แก้บ่ได้ ก็ปล่อยไป ลูกเต้าเขาเวลาตายนี่บ่ถือกับพวกนี้ ก็บ้าน ที่อยู่นี่นะ ก็เป็นบ้านใกล้อยู่ใกล้กันนะอยู่นำกันบ้านเฒ่าแก่ซิมก็ กับเมียนะอยู่หลังหนึ่ง เวลาผัวตายก็ ไล่กันหนีออกไปอยู่ นะต่างหากแต่บ่บ่ทันตายหมดแล้วก็ลูกเต้ามาเบิ่งเนี่ย ก็ไล่เมียน้อยหนี ไล่แม่หน้าหนีเขาก็เลยบ่นิมนต์เฮานะเพราะว่าเฮาคุ้นเคยกับมนต์นี้ บ่นิมนต์ก็เลยบ่ได้ไป เฒ่าแก่ซิมตายก็ได้ ก็แก้บ่ได้เราก็ฮู้อยู่แล้วมั้ง อ่ามันแก้บ่ได้ ก็รับผลของการกระทำไปสำหรับพวกเฮานี่อยู่นาจะหลวยนี่ก็ พวกใดเฮาฮู้ไว้ ว่าสิ่งนี้มันผิดนี่ ตั้งใจไว้ว่าโอกาสหน้า มีโอกาสก็จะยกเลิกบ่ขายสิ่งเหล่านี้ บ่ทำในสิ่งเหล่านี้นะ มันก็บ่ยากมั้งมันก็เป็นของเล็กๆน้อยๆนะ เช่น ยาพิษจังซี่เล็กๆน้อยๆอาวุธปืนอาวุธพวกฉมวกเสมียจังซี่เครื่องดักสัตว์ต่างๆอันนี้ก็บ่แม่นน้อยแน่นี่เนาะ มันขายได้ซุมื้อแล้วบ้างนี่ สวิงแห มื้อนั้นแล้ว มองมันที่ลางคนก็ยกเลิกขายมองไปเลยก็มี ซื้อมองแน่เจ้ามีมองขาย เด็กวัดนี่ก็ได้ พอผมเซาขายอะไรครับเพราะว่า ไปซื้อบนอื่นมาให้เอามากัน อีกานี่มันกลับขายอีกแล้วบ่ เสียมง ฮะ บ่เออ <laughs> เศร้าเป็นเศร้าได้อย่ากลับไปดีเลยขายเหล้าสิถ้าบ่แม่นเสีย บ่แม่นเฒ่าแก่ใหญ่ ชนะจังซี่ ของพวกเฮานี่ก็แถมๆนิดๆหน่อยๆมั้ง บ่หลาย เบียร์ ก็ยังขายกันอยู่ บ่ขายเบียร์มันสิได้ขายหยังก็แล้วแต่แต่ว่าต้องรู้จักไว้เนี่ย ว่าเฮาเป็นอุบาสกอุบาสิกา ในพระศาสนา เฮาก็บ่เฮ็ดดอกสิ่งเหล่านี้ ผู้เขาบ่เฮ็ดเขาก็เฮ็ดอย่างอื่นมีอาชีพอย่างอื่นเฮาค้าขายเฮาบ่ขายสิ่งนั้น มันก็ได้ตัว ขายสิ่งอื่นนะ ก็แล้วแต่สิคิดแหล้วมันเป็นสิทธิของเฮานะบอกให้ฟังกันนี่ เรื่องของธรรมะข้อปฏิบัตินี่ก็ได้เฮาก็สิมีความภาคภูมิใจในภายหลังตัว ว่าเฮาเป็น พุทธบริษัทพูดง่ายว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาในพระศาสนา ที่บริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆอันนี้ บ่ล่วงละเมิด สิ่งที่พระพุทธเจ้าห้าม มีความภาคภูมิใจในความเป็น อุบาสกอุบาสิกา ที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้ อันหนึ่งอันที่สองแน่ๆก็คือเราบ่ได้ทำกรรมชั่ว ให้แก่บุคคลอื่นในตนเอง นะ อันนี้ก็เป็นสัมมาอาชีโว จบไปหาหาข้อเนี่ย ข้อที่หนึ่งก็สัมมาทิฏฐิที่สองสัมมาสังกัปโปที่สามวาจา สี่สี่กัมมันโตการงาน ที่ว่านี่แหละ ที่ห้าก็คืออาชีโว อันนี้ก็ศีลต่อไปก็เป็นวายาโม ศีลต่อไปเป็นสติ ศีลต่อไปเป็นสมาธิ ก็จบ พอดีออกพรรษานะมั้งเฮาเคยได้ยินแต่ว่าสัมไอ้ มรรคมีองค์แปดยังมีอย่างแหน่ ก็บ่ได้ใส่ใจ เฮามาวัดเฮาก็ได้รู้จักกันตัว เป็นอุบาสกอุบาสิกาในพระศาสนาบ่รู้จักมรรคมีองค์แปดได้จังได เพราะว่ามรรคมีองค์แปดเป็นข้อปฏิบัติเนี่ยเป็นทางสายกลาง ที่พระพุทธเจ้าของเฮานี่ ค้นหาโดยตนเองเนี่ย จนได้ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแต่ก่อนก็บ่มีไผรู้จักมรรคมีองค์แปดแน่ คันว่าเฮ็ดสิ่งนี้ก็เฮ็ดสิ่งนี้ ไปเลยนะ คันว่าทรมานกายเพื่อเข้าถึงพระอรหันต์ คำว่าอรหันต์นี่เขาก็ใส่กันอยู่แต่ก่อนนะ เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์นะก็มีการทรมานร่างกายให้เหนื่อย ให้ลำบาก เช่น นี่พวกชีเปลือยเขาเฮ็ดกัน เปลือยกายลดละ ความยึดมั่นถือมั่นว่าตาของ ยึดโตเจ้าของว่าเป็น เรื่องยึดกายเจ้าของอะด้วยการบ่ให้มันยึด โดยการปล่อยเลยปล่อยบ่นุ่งผ้านุ่งแพร ก็มีหลายสมัยเขายังย่างอยู่ครั้งพุทธกาลก็ เป็นคู่ปฏิปักษ์ก็บ่ถึงกับปฏิปักษ์นะเป็นลัทธิหนึ่ง ที่เด่นนะ ในครั้งพุทธกาลเลย ทรมานกายนั่นก็ยืน กำมืออยู่สิ บ่เคลื่อนไหวเลย กำอยู่นี่ยกขึ้น จนเล็บมือมันสอดเข้าทางหลังมือก็มี ยืนในน้ำก็มีหน้ามุดลงแล้วก็โผล่ขึ้น โผล่ขึ้นแล้วก็มุดลง มุดลงก็โผล่ขึ้น ทรมานให้ร่างกายมัน บอบช้ำ เพื่อหยัง เพื่อจะได้ละกิเลส ความโลภความโกรธความหลง แต่ก่อนเขาก็มีความโลภความโกรธความหลงอันเดียวกันนี่แหละ ละโดยวิธีการทรมานร่างกาย พุทธเจ้าของเราเป็นหนทาง เพิ่นเฮ็ดเบิ่งแล้วบ่แม่น หนทางมันเป็นตึงเกินไปสินะ เพิ่นก็เลยมาบอกทางสายกลางเนี่ยแปดข้อที่ว่านี่เพื่อความพ้นทุกข์ในความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเฮาเนี่ย มันเฮาก็เฮ็ดกันอยู่นี่แหละ ฮะบ่แม่น บ่ต้องปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์แต่เฮาละสิ่งเหล่านี้ก็ เป็นฐาน ขอปฏิบัติเป็นฐานในแก่ใจของเฮา เมื่อเฮาอยากพ้นทุกข์บัดแท้ๆบัดนี้ เฮาก็สามารถที่จะ ทำความเพียร มีสติ มีสมาธิ สร้างสามข้อเบื้องปลาย นี่สามารถจะพ้นทุกข์ได้เลยบัดนี้ เพราะฐานมันดี ฐานเหล่านี้ก็เป็น ในในแปดข้อนี่มันมีศีล มีสมาธิ มีปัญญานำมานะ ศีลสมาธิปัญญาครบ ครบอยู่ในแปดข้อนี่แหละ นะ เข้าใจแน่ บ่ให้พังพอเป็นสังเขป ก็เห็นว่าสมควรแล้วนะ มันก็บ่มีหลายนะ มีแค่นี้แหละ ได้ซ้ำที่เว้านี่ก็พอแล้วนะ ดีเลย เป็นเครื่องยึดของเจ้าของ อ่า ได้เลยนะ จนเจนจะเป็นจะตายโอ้ย เฮาเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกประการ บ่มีข้อใดที่ผิดฟิวเลยนี่ ในแปดข้อนี่ สิ ในหากเบื้องต้นนี่นะ เบื้องปลายนี่ก็เพื่อความพ้นทุกข์ได้บัดนี้ ต้องละออกจากสิมาทำความเพียรสิสร้างสติสิมีสร้างสมาธินี่บางเทื่อก็ต้องออกบวชผู้ใดอันนี้ว่าบ่ออกบวชก็เพียง นั่นแหละก็จำเอาเหตุนี่แหละ สติก็สอนกันอยู่นี่ สมาธิก็สอนกันอยู่นี่ นะ ปัญญาก็สอนกันอยู่นี่ นะ แต่มันก็บ่ได้จริงได้จังอิหยังไงหมดนั่น บ่คิดว่าสิพ้นทุกข์ได้ล่ะ มาวัดนี่ก็ได้ บ่คิดว่าเพื่อจะของพ้นทุกข์ได้ ก็เฮ็ดไปเพื่อเป็นที่พึ่งของใจ หาเกิดไปทางหน้าก็สิได้ดีแน่นะ มีที่พึ่งเจ้าของนะ ยังอยากเกิดอีกอยู่ดี เฮ็ดความดีต่างๆก็เพื่อสิเกิดมาดี เกิดใหม่ก็เกิดดีๆ ในปัจจุบันที่อยู่ก็บ่เดือดร้อน เวลาไปเกิดก็ไปเกิดในสถานที่ดี สร้างความดีเพื่อการเวียนว่ายตายเกิดอยู่พวกเราเนี่ยศึกษาไว้สิ่งเหล่านี้ วางตนอยู่ในกรอบ ที่เพิ่นแนะนำเนี่ย ให้เป็นสัมมาเป็นมรรคนี่นะเป็นข้อปฏิบัติอย่าให้มันเป็นมิจฉา ในแปดข้อนี้เป็นสัมมาทั้งเบิดเลยนะมันก็จะบ่เดือดร้อน ตนเองในขณะที่ ดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบัน หลังจากการตายก็จะไปในสถานที่ดีเป็นสุคติ บ่ได้ไป ไปในสถานที่ที่เป็นทุคตินะ อันนี้ก็คือประโยชน์ที่ได้จากการศึกษา มรรคมีองค์แปด ทางปฏิบัติได้ในในการศึกษาแล้วนำไปปฏิบัตินี่ได้ ก็จะเป็นประโยชน์แก่ตนดังที่กล่าวมาเป็นอันว่ายุติ การให้โอวาท ในมื้อนี้เพียงแค่นี้